กว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจ
สวัสดีครับ กับผมพลทหารพานวัฒน์พัฒนศิลป์ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของเพื่อนทหารใหม่ทุกคน ที่จะมาขอบคุณ ผู้บังคับบัญชาที่ได้จัดกิจกรรมให้พวกผม ได้โทรหาที่บ้าน ได้โทรพูดความรู้สึกทำให้พวกผมผ่อนคลาย ได้มีกำลังใจในการฝึกต่อในวันต่อๆไป ผมคิดว่ากิจกรรมแบบนี้มันเป็นกิจกรรมที่ดีครับ และ และอยากให้มีในผลัดรุ่นน้องของผมผลัดต่อๆไปด้วย มันจะทำให้ทหารใหม่อะครับ มันมีกำลังใจครับ มีกำลังใจในการฝึก ส่วนเรื่อง การกิน การเป็นอยู่หรือการนอน ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่ต้องเป็นห่วง อยู่ที่นี่สบายครับ สบายกินอิ่ม นอนหลับสบายแถมแถมยังได้มาออกกำลังกายด้วย สุดท้ายผมก็ อยากจะบอกกับที่บ้านครับผู้ปกครอง พวกเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ ให้ ให้ดีที่สุดครับ
มีคนห่วงใยให้คอยคิดถึงเพิ่งรู้ว่ามันช่างดีแบบนี้ Oh baby I love you คำนี้เพิ่งเข้าใจ ถ้ารู้แบบนี้คงจะรักนานแล้วคู่กันไม่แคล้วไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงเธอมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน